สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะมาสอนน้องๆถอดกรองเปลี่ยนกรองอากาศครับผมของ Toyota Yaris นะครับผม เรามาดูกรองก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้สั้นๆนะครับผม ตอนแรกให้เราถอดฝาครอบมาก่อนครับผมฝาครอบก็สามารถดึงได้เลยครับผมเป็นจุ๊บนะครับผมเป็นจุ๊บ ฝาครอบดึงขึ้นมาได้เลยครับผม เสร็จแล้ว ที่ล็อกกรองนะครับผมจะมีอยู่คลิปล็อกอยู่2ตัว 1 2ครับผมให้เราใช้นิ้ว ดันออกมา1 2แบบนี้ครับผมแล้วก็สไลด์ถอยหลังครับผมยกหน่อยก็สไลด์ถอยหลังแบบนี้ ครับผมด้านหน้าจะมีเดือยนะจะมีเดือยคล้องอยู่ ถ้ายกเลยระวัง เดือยคล้องไปงัดตัวคล้องนี้หักนะครับผม เรายกนิดนึงครับผม สไลด์ออกมาแล้วก็ยกนิดนึงแล้วก็ใส่กรองเข้าไป สไลด์เข้าไปครับผมปึ๊บ แล้วก็กดลงครับผม กดลงก็สไลด์เข้าก็เดือยก็จะเข้าล็อกนี้พอดีครับผมเดือยจะมีสองข้างมีฝั่งนู้นด้วย นะครับผมฝั่งนี้ด้วยสองตัวเสร็จแล้วเราก็ ดันนะครับผม ดันล็อกนะครับผมแบบนี้ แล้วก็ฝาครอบนะครับผมปิดฝาครอบ สังเกตจะมีเว้าตรงนี้ครับผมสังเกตตรงนี้ มีเว้าแล้วก็เล็งหาครับผม เข้าไหม เล็ง แล้วก็ จะ มองไม่ค่อยเห็นนะมันอยู่ด้านล่างอ่ะ โอเคยกดูครับผมโอเคตึงตึงโอเคเข้าแล้วครับผมอ่ะก็เป็นวิธีการเปลี่ยนกรองนะครับผมกรองอากาศของ Toyota Yaris นะครับผมเป็นตัวนี้น่าจะเป็นตัว ปี 12 14 นะครับผมก็ มีขั้นตอนดังนี้ครับผมสามารถน้องๆสามารถปฏิบัติตามเซนโตได้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้เซนโตด้วยนะครับผม Sandto Shop ขอบคุณครับ